สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับประหยัดทนทานใช้ง่ายกับ อีโคคาครับปี2014เป็นมือเดียวป้ายแดงครับกว้างกวางมีพื้นที่นะครับสาหรับรุ่นนี้อีโคคามีพื้นที่ใช้สอยกว้างและก็ประหยัดนะครับเครื่องพันสปี2014มือเดียวป้ายแดงครับรถสวยเดิมครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับชุดแต่งครบยางแม็กใหม่ใสมาให้พร้อมผ่อน3 7 0 0โดยประมาณชิลๆเลยนะครับหนึ่งแบาทนะครับหนึ่งแเบาทเครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับจะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับเครดิตดีออกรถศูนย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับเช่นเดียวกันนะครับก็ลองชมได้ครับรถสวยๆนะครับยางแม็กใหม่นะครับใส่มาให้สวยๆเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วก็ไม้น้อยด้วยนะครับคันนี้1นึ0 0 0สกิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีครับมีบริการจัดส่งและจัดไฟแนนซ์ให้นะครับใครเครดิตดีจัดไปครับคันนี้เป็นตัวลองท็อปนะครับนี่ครับมีเครื่องเสียง มาให้ฟังนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นของแถมมาให้นะครับใครชอบก็ลองชมได้ครับใส่แอมพาวเวอร์มาให้นะครับก็ฟังเพาะเพาะนะครับสำหรับคนที่กำลังหารถ Eco-Car a นะครับอเมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เลยครับเพราะว่ากว้างมีพื้นที่แล้วก็ประหยัดครับลองชมนะครับใครกำลังหารถใช้งานก็หลับไปได้เลยครับ แถมจอตรงด้านหลังมาให้นะครับจะติดอยู่ตรงเบาะคู่หน้านะครับซ้ายขวามีมาให้นะครับก็มาชมทดลองขับนะครับเป็นตัวเลือกนะครับถึงจะยังไม่ถึงรถไฟฟ้าแต่ถ้าเน้นใช้งานก็ประหยัด ทนแล้วก็ใช้ง่ายนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนที่กําลังหารถใช้งานแบบชิวๆเน้นอำนวยความสะดวกเน้นเดินทางใกล้ๆสะดวกปลอดภัยฝนตกแดดออกเดินทางได้นี่แหละครับคันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับรถสภาพเดิมนี่นะครับไม่ก็แท้มือเดียวป้ายแดงปี2อ1 4ันสบนะครับ1 6 9 0 0าบาทนะครับ1 6 9 0 0บาทผ่อนประมาณ3,700นี่นะครับผ่อน6ปีก็เน้นเอาไว้อำนวยความสะดวกเอาไว้เดินทางนะครับคุ้มครับกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับเป็นตัวเลือกนะครับอีโค อาจจะไม่ถึงรถไฟฟ้านะครับแต่เราก็ซื้อไม่แรงผ่อนไม่แพงเติมน้ำมันก็ง่ายๆครับก็ดูแลกันตามอายุงานนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ทนทานครับมีอีกหนึ่งทางเลือกแล้วนะครับฝากไันด้วยนะครับเน้นใช้งานงบเบาๆใช้ได้ยาวๆตัวนี้น่าสนใจครับฝากไวนด้วยครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับรถสวยๆสภาพดีๆเอาไปใช้งานนะครับประหยัดทนทานเน้นอำนวยความสะดวกเน้นเดินทาง ใกล้ๆไปได้ครับเน้นเลยนะครับว่าไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้าเราก็ใช้รถประหยัดได้นะครับก็ดูแลกันตามอาการตาม อายุการใช้งานนะครับตอนนี้รถอยู่ในสภาพที่สวยๆสภาพพร้อมๆนะครับเป็นมือเดียวนะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สแล้วไม่ก็น้อยนะครับ1 1 0 0 0กิโลเมตรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะยังคงหารถสวยๆมานำเสนอให้กับสมาชิกนะครับถ้าชอบฝากไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยครับรถประหยัดครับรุ่นนี้กว้างมีพื้นที่นะครับสำหรับอีโคคาชมได้ครับ